ผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้อ่าแอดกจิพาท่านผู้ชมมาชมความน่ารักของเต่าเนาะค่ะเนาะเต่าหน่อยเต่าใหญ่ค่ะ
ไว้ไว้ไว้จับคุกหล่น
แอดกำลังสิกลับค่ะ แต่ว่าอันเต่าเพิ่นน่ะอันที่โดดลงน้ำไหมคะเพิ่นมัน <laughs> ก็เลยมาถ่ายขอพรน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะขอพรขอโชคน้ำเพิ่น
หมดแล้วอ่ะ เอา
<laughs> ความน่ารักของอ่าเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิอยากเล่นน้ำเฮาแหน่สินะคะ เอ้
นั่น พวกไว้ไว้อยู่เนาะหั่นน่ะ อ๋อหมดน้ำ นี่
สิลอยไปเรื่อยเนาะค่ะเนาะ
มันสิมุดให้หลาน ให้หลานเพิ่นจมน้ำ
โอ้ยมีเต่าหน่อย โอ้ยโดดลงน้ำ เต่าหน่อยตกเต่าหน่อยโดดลงน้ำ
แม่นุมานของปลอมแม่แต่เนี่ย อันนี้เด็กเห็นแต่หลังนี่เด็กน่ะของ
โอ้ย ของแท้
แม่นอยู่บ่
ของแท้บ่คะนี่แม่นบ่
ไม่นิ่งแท้
ป๊าด
ขออนุญาตเด้อ
เหมือนหินเนาะ
ขออนุญาตเด้อกับบ่กล้า
<laughs> โอ้ยแม่นบ่นี่
เห็นเฮาก็ขุดลงมาหลายหลายอยู่
เบิ่งเต่าหน่อยฮะ แม่ว่าของแท้บ่
บ่กล้าจับ นี่ตาหน่อย
เพิ่นโดดลงเนาะมาบ่ทัน ไอ้เต่าเต่าเต่าแท้บ่คะนี่
เอ๊ะ
นี่ไหมคะ
ของแท้
ฮะ
ป๊าดองค์เพิ่น
ของแท้คือสิใหญ่คักแท้ คือสิตุงคักแท้
คุณแม่พุ่นเรื่องมีแต่แนวเดียว มีแต่ตัวนี้
เอ้ยแล้วว่าว่าต้องไปคือจังบ่อยากไปนี่เขาสิไปเพียงแล้วจังมุดโกโก้ขึ้นมา
โอ้ย จ๊ะเอ๋ โอ้ย
ตัวเดียวบอยหัว
ขอโชคหน่อยเด้
ขอโชคได้เด้อค่ะ
อ พญาเต่าเอ้ย ลูกมาขอเพิ่งบุญบารมีเด้อ
หมุนละ
คุณอยู่พุ่นไหม
บ่เอากำลังสิไปยังยกตัวขึ้นนะ
และและ ที่แรกก็ถามกันอยู่ว่าอันแม่นเพขององค์แท้บ่นี่ตัว
เดี๋ยวสิ อ่า อืม
เชื่อให้โชคเนาะค่ะอยู่หลังเตาเพิ่น
เออพูดอ่ะ
อยู่หลังเตาเพิ่นไหม
อืม ป้าคือหัวใหญ่แต่โอ้ย
จ้าเอ๋
หลายเนาะ
โอ้อย่าดิ ตัวน้อยๆปะ
มาเข้ากับ ลูกเพิ่นแม่ง่อยตรงนึงจังแนงอยู่นวลของปลอมเนาะบัดยางมาหายเหมือน
<laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้ อ่า อุ้ย อุ้ย ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ อ่า ความอันน่ารักของเต่าเด้อค่ะ ค่ะสำหรับ อ่า คลิปนี้กล่าวสวัสดีค่ะ